นี่ครับพี่น้องวันนี้เรามีเมนูตำหัวปีนี่พี่น้องกับหัวปีทอดกรอบนี่ครับผมจากคลิปที่แล้วเลยนะพี่น้องอันหัวปีทอดกรอบกินบ่เบิดพี่น้องอันนี้หัวปีตำเอาเลยครับผม อืมกรอบมาก ซอยไปเลยหัวปีตำหัวปีเนี่ย กินได้ตำหุ้งไร มื้อนี้มีหัวปีเลยตำหัวปีเลย ใส่เลยครับคำใหญ่ๆพี่น้อง นี่พี่น้องใส่เลย คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง ใส่เลย โอ้เผ็ดมากเลยพี่น้อง ใส่บักพริกจังเม็ดบูบ่ได้นับ ใส่มือเราได้บาทเนี่ย ใส่เลย อืมโอ้สวงเลยว่ะพี่น้อง เบิร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย